ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเมืองไพร สังกัดเทศบาลตำบลเมืองไพร ตั้งอยู่หมู่ที่สาม บ้านเมืองไพร อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดสอนในระดับชั้นเตรียมอนุบาลสองขวบ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเมืองไพร เป็นสถานศึกษาที่ให้การอบรมเลี้ยงดู จัดประสบการณ์ และส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ให้กับเด็กเล็ก ได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมและสติปัญญา ที่เหมาะสมตามวัย ตามศักยภาพของเด็กแต่ละบุคคล ระยะเวลาการจัดการเรียนรู้ และแนวทางการจัดการเรียนรู้ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จึงต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเหมาะสม เพื่อให้เด็กๆได้รับการศึกษาและการพัฒนาเป็นไปตามวัย สอดคล้องกับสังคม วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และหลักสูตรการศึกษาประถมวัย ให้เด็กเล็กพร้อมที่จะเข้ารับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นต่อไป คณะผู้บริหารของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเมืองไพร สังกัดเทศบาลตำบลเมืองไพร บริหารจัดการศึกษาโดย นายจันทาอาทิตย์ตั้ง นายกเทศมนตรีตำบลเมืองไพร นายมงคลสมมาตร นายคำปุ่นแก้วโยธา รองนายกเทศมนตรีตำบลเมืองไพร นายสานิตพลสาเดช ปลัดเทศบาลตำบลเมืองไพร และนางกุลยาภาทิพย์สนุก ผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลเมืองไพร รักษาราชการแทน หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเมืองไพร โดยมีครูและผู้ดูแลเด็ก ประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวนหนึ่งคน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเมืองไพร จัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กิจกรรมที่ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จัดให้เด็กเป็นประจำทุกวันมีดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย ตามจังหวะอย่างอิสระ สอง กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กได้แสดงออกทางอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ และจินตนาการโดยใช้ศิลปะ สาม กิจกรรมเสรี เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กเล่นอย่างอิสระตามมุมการเล่น หรือมุมประสบการณ์ที่จัดไว้ภายในห้องเรียน สี่ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวอย่างมีจุดหมาย ฝึกให้เด็กคิด แก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล ฝึกการเข้าสังคม และฝึกการใช้ภาษาผ่านการปฏิบัติด้วยตนเอง ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้มีโอกาสได้ออกไปนอกห้องเรียน เพื่อเคลื่อนไหวร่างกายและแสดงออกอย่างอิสระ โดยยึดความสนใจและความสามารถของเด็กแต่ละคนเป็นหลัก หก กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นกิจกรรมการเล่นที่ช่วยพัฒนาด้านต่างๆของเด็ก แต่เน้นทางสติปัญญา มีกฎกติกาง่ายๆ เหมาะสำหรับเด็กปฐมวัย และความสนุกสนานจากการเล่น เทศบาลตำบลเมืองไพร ได้ส่งเสริมและสนับสนุนด้านการศึกษา และพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะเด็กประถมวัย มีการอบรมเลี้ยงดู ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่สนองต่อธรรมชาติ และพัฒนาการของเด็กแต่ละบุคคล ภายใต้สภาวะแวดล้อมที่ปลอดภัย เป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิต ให้เด็กพัฒนาไปสู่ความสมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมและสติปัญญา ทำให้เกิดคุณค่าต่อตนเองและสังคมต่อไป